ข้าปลอมตัวเป็นโจรป่าไปดักปล้นที่ทางแยกพ่อค้าที่เดินทางผ่านไปมาล้วนต้องทิ้งทรัพย์สินครึ่งหนึ่งไว้เพื่อซื้อชีวิตแต่ข้าไม่นึกเลยว่าจะได้พบกับเซียนตัวจริงนางมองข้าด้วยความประหลาดใจเล็กน้อยคาดไม่ถึงว่าในที่รกร้างเช่นนี้ยังจะพบคนที่มีรากปราณได้เมื่อได้พบเจอก็ถือเป็นวาสนาตามข้ามาเถิดสิ้นเสียงนางพลันยื่นมือออกไปคว้าในอากาศข้ายังไม่ทันได้ตั้งตัว ลมระลอกหนึ่งก็พัดพาข้าร่างกายลอยขึ้นกลางอากาศรอบกายพลันมีลมกรรโชกแรงพัดจนใบหน้าข้าซีดขาวฟันกระทบกันกึกๆแต่มองเห็นนางเหาะเหินเดินอากาศได้ในใจก็อดที่จะอิจฉาไม่ได้ อดไม่ได้ที่จะนึกถึงความฝันที่ยาวนาน และแปลกประหลาดที่เคยฝันถึงในความฝันอันแปลกประหลาดนั้นผู้คนไม่ต้องใช้พลังเวทก็สามารถเหาะได้ทั้งยังสามารถนั่งบนก้อนเหล็กประหลาดเดินทางได้วันละพันลี้และในขณะที่ข้ากำลังจะหนาวจนสลบไปหญิงสาวผู้นั้นก็พาร่างข้าลงมาจากท้องฟ้ามาถึงสถานที่ที่ไม่ธรรมดาแห่งหนึ่ง จากนั้นชายชุดฟ้าสองคนเดินเข้ามาคารวะอย่างนอบน้อมไม่ทราบว่าศิษย์พี่หลิวมาที่นี่มีเรื่องอันใดให้พวกข้าได้รับใช้หรือไม่คนผู้นี้ข้าบังเอิญพบเขาระหว่างทางเขามีคุณสมบัติในการบำเพ็ญเพียรพวกเจ้าจัดการให้เขาด้วยสีหน้านางเย็นชาน้ำเสียงก็เย็นเยียบพูดจบนางก็ไม่รอให้ชายทั้งสองตอบรับก็ร่ายอาคมอีกครั้งแล้วเหาะขึ้นไปบนฟ้าจากนั้นชายหนุ่มชุดฟ้าก็มองมาที่ข้าแล้วพูดด้วยน้ำเสียงนายเชนชาเจ้าตามข้ามาผู้บำเพ็ญเซียนผู้นี้มีบารมีบางอย่างที่น่าเกรงขามข้าไม่กล้าขัดขืนทำได้เพียงเดินโซซัดโซเซตามหลังชายผู้นั้นไปเป็นเวลานานกว่าจะมาถึงหน้ากระท่อมไม้หลังหนึ่งจากนี้ไปเจ้าก็พักอยู่ที่นี่ตอนนี้เจ้าเป็นศิษย์รับใช้เขตเมืองแรกของสำนักจันเซียวหากไม่ได้รับอนุญาตห้ามออกไปโดยพลการพูดจบเขาก็หยิบม้วนหยกและเสื้อผ้าออกมาจากความว่างเปล่านี่คือเคล็ดวิชาลมปราณและเสื้อผ้าเจ้ารับไปหากเจ้าสามารถนำลมปราณเข้าสู่ร่างได้สำเร็จบำเพ็ญจนถึงระดับลมปราณขั้น3ก็สามารถออกจากที่นี่ไปเป็นศิษย์ฝ่ายนอกได้จากนั้นชายหนุ่มก็สั่งเสียอีก 2-3 คำแล้วหันหลังจากไปถึงแม้ในใจข้าจะหวาดหวั่นแต่ก็มีความคาดหวังอยู่บ้างเกี่ยวกับการบำเพ็ญเซียนดังนั้นจึงรีบเข้าไปในกระท่อมไม้ทันทีข้างในมีเพียงเตียงไม้เรียบง่ายสองหลังดูซอมซ่อมากข้าเห็นแล้วอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วถึงอย่างไรที่นี่ก็เป็นสำนักบำเพ็ญเซียน ยังไม่ดีเท่ากระท่อมที่ข้าเคยอยู่ตอนเป็นโจรป่าเสียอีกเด็กอ้วนในห้องเห็นคนเข้ามาดวงตาก็เป็นประกายเจ้าคือศิษย์รับใช้คนใหม่หรือข้าพยักหน้ามองดูเสื้อผ้าของเขาก็รู้ว่าฐานะของเขาเหมือนกับข้าจึงพูดอย่างสุภาพว่าข้าชื่อหลินลี่ ไม่ทราบว่าศิษย์พี่ท่านนี้มีนามว่าอะไรเด็กอ้วนได้ยินดังนั้นก็รีบโบกมืออย่าเลยข้ามาก่อนเจ้าเพียงครึ่งเดือนเท่านั้นคำว่าศิษย์พี่ข้าไม่กล้ารับเรียกข้าว่าหวังฟู่ก็พอแล้วฟังจบข้าก็พูดต่อหวังฟู่พี่ชายข้าเพิ่งมาถึงไม่ทราบว่าปกติแล้วศิษย์รับใช้อย่างพวกเราต้องทำอะไรบ้างหวังฟู่ได้ฟังดังนั้นใบหน้าก็แสดงความกลัดกลุ้มเฮ้อพวกเราส่วนใหญ่ทุกวันก็คือขุดแร่ แล้วก็ต้องขุดแร่เหล็กจิตวิญญาณ5จินถึงจะแลกข้าวได้มื้อหนึ่งตระกูลข้าค้าขายมาหลายชั่วอายุคนที่แคว้นเจ้าแต่ตั้งแต่มาที่นี่ทุกวันต้องทนหิว พูดถึงตรงนี้เขาก็หยุดพูดไปครู่หนึ่งแล้วพูดด้วยความหวังดีว่ายังมีอีกนะพรุ่งนี้เจ้ารับข้าวต้มหลิงโจมาแล้วอย่าเพิ่งกินต้องแบ่งให้หมีเหิงครึ่งหนึ่งก่อนไม่อย่างนั้นจะต้องโดนเขา ซ้อมข้าสังเกตเห็นสีหน้าหวาดกลัวของหวังฟู่ได้อย่างชัดเจนดังนั้นจึงอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วสงสัยแล้วหมีเหิงคนนี้มีที่มาอย่างไรหวังฟู่จงใจลดเสียงลงเขาเป็นบุตรชายของแม่ทัพหมีแห่งแคว้นเจ้ามาก่อนข้า3 เดือนตอนนี้บำเพ็ญเพียรถึงระดับลมปราณขั้นหนึ่งแล้วเขาฝึกยุทธมาตั้งแต่เด็กที่นี่ไม่มีใครกล้าหาเรื่องเขาแล้วสำนักจันเซียวของเรา สนับสนุนให้สิทธิ์แข่งขันกันเองหากเกิดเรื่องขัดแย้งเล็กน้อยจะไม่เข้ามาจัดการเมื่อได้ฟังหัวใจข้าก็หนักอึ้งในที่สุดก็เข้าใจว่าสำนักบำเพ็ญเซียนนี้ไม่ใช่สถานที่ที่ดีงามเฮ้ยอย่าเพิ่งพูดเลยข้าต้องพยายามบำเพ็ญเพียรให้ถึงระดับลมปราณขั้น3ให้ได้โดยเร็วจะได้ไปจากที่เฮงซวยนี่เสียทีพูดจบก็เห็นเขานั่งขัดสมาธิหลับตาทั้งสองข้างข้าเดิมทีอยากจะถามอะไรบางอย่างแต่ตอนนี้ก็ไม่กล้ารบกวนทำได้เพียงเปลี่ยนเสื้อผ้าสิทธิ์ก่อนจากนั้นก็ทำตามที่ชายหนุ่มชุดฟ้าบอกคือตั้งสมาธิจ้องมองม้วนหยกเพียงครู่เดียวเนื้อหาในนั้นก็ปรากฏขึ้นในหัวนี่บันทึกรายละเอียดวิธีการบำเพ็ญเพียรระดับลมปราณขั้น1ถึง3อย่างละเอียดทั้งยังมีแผนผังเส้นลมปราณของมนุษย์อีกด้วยไม่นานข้าก็จำเคล็ดวิชาลมปราณเสวียนเว่บทต้นนี้ได้อย่างขึ้นใจจากนั้นก็นั่งขัดสมาธิหลับตาตั้งสมาธิพยายามสัมผัสถึงพลังปราณรอบกายไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าใดข้าเข้าสู่สภาวะทำสมาธิที่ลึกล้ำพบว่ารอบกายที่เดิมทีมืดมิดพลันปรากฏจุดแสงขึ้นข้าดีใจมากในที่สุดก็เข้าใจว่านี่คือพลังปราณจึงสงบใจลงแล้วเริ่มดูดซับสบายจริงๆเมื่อพลังปราณเข้าสู่ร่างข้ารู้สึกอบอุ่นไปทั้งตัวพยายามนำพลังปราณเข้าสู่เส้นลมปราณที่กำหนดอย่างต่อเนื่องน่าเสียดายที่ตอนนี้พลัง ปราณยังมีน้อยเกินไปยังไม่สามารถโคจรพลังได้ครบรอบได้คืนนั้นผ่านไปโดยไม่รู้ตัวเช้าวันรุ่งขึ้นข้าลืมตาขึ้นรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าตอนนี้พลังปราณในร่างกายยังมีไม่มากนักห่างไกลจากการโคจรพลังครบรอบเพื่อเข้าสู่ระดับลมปราณขั้นหนึ่งอยู่พอสมควรแต่ข้ารู้สึกได้ว่าหลังจากบำเพ็ญเพียรมาทั้งคืน พละกำลังของข้าเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดตอนนั้นเองเสียงเจ้าอ้วนก็ดังขึ้นไปได้แล้วไปทำงานกันเถอะได้ข้าพยักหน้าแล้วเดินออกจากกระท่อมไปพร้อมกับเขาตามฝูงชนไปยังเหมืองแร่ ทิศทางภูเขาหลิงคว้างไปถึงห้องเก็บของรับเครื่องมือแล้วก็มาถึงโพรงใต้ดินขนาดใหญ่แห่งหนึ่งพื้นที่นี่มีเศษหินจำนวนมากเป็นหลุมเป็นบ่อศิษย์กลุ่มหนึ่งกำลังตึงตังขุดกันอย่างขมักเขม้นเห็นดังนั้นข้าก็ยกจอบขึ้นทำตามอย่างบ้างเพียงแต่ตอนนั้น ความแข็งของแร่เหนือกว่าหินธรรมดามากขุดไปไม่ถึงครึ่งชั่วยามข้าก็รู้สึกปวดเมื่อยมือทั้งสองข้างอย่างมากแต่แร่เหล็กจิตวิญญาณตอนนี้ขุดได้ไม่ถึงครึ่งจินอยากจะกินข้าวก็ยังห่างไกลนัก เมื่อเวลาผ่านไปทีละน้อยจนใกล้จะมืดข้าเหนื่อยแทบตายกว่าจะขุดได้4 จินหากไม่ใช่เพราะเจ้าอ้วนช่วยขุดบ้างข้าคาดว่าวันนี้คงไม่ได้กินข้าวแม้แต่มื้อเดียวไปกินข้าวกันเถอะจากนั้นทั้งสองก็ไปที่ฝ่ายจัดการส่งมอบแร่เหล็กจิตวิญญาณรับตัวอาหารแล้วมาที่โรงอาหารตักข้าวต้มเต็มชามหาที่นั่งตามสะดวกข้าวต้มนี่แบ่งให้ข้าครึ่งหนึ่งข้าเพิ่งจะวางชามลงบนโต๊ะเด็กหนุ่มรูปร่างค่อนข้างกำยำคนหนึ่งก็ถือชามเปล่าเดินเข้ามายังไม่ทันที่ข้าจะอนุญาตก็คว้าชามข้าวต้มที่เต็มเปี่ยมของข้าจะเทใส่ชามเปล่าของตนข้าย่อมรู้ว่าคนผู้นี้คือใคร นี่น่าจะเป็นบุตรชายของแม่ทัพที่เจ้าอ้วนพูดถึงหมีเหิงถึงแม้เจ้าอ้วนจะเตือนไว้แล้วแต่เมื่อมองดูข้าวต้มที่ตนเองลำบากมาทั้งวันกว่าจะได้มาช้าก่อนข้าพลันตะโกนขึ้นเสียงดังเสียงตะโกนนี้ทำเอาหมีเหิงตกใจหน้าเขาพลันปรากฏสีหน้าอับอายระคนโกรธหาเรื่องเจ็บตัวใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเจ้าหัวหน้าเขาเพิ่งมาใหม่ยังไม่รู้กฎระเบียบที่นี่ท่านอย่าถือสาเลยเจ้าอ้วนน้อยถึงจะหวาดกลัวในใจแต่ก็ยังลุกขึ้นขอความเห็นใจอย่างมีคุณธรรมคือไม่รู้กฎเกณฑ์งั้นหรือเช่นนั้นข้าจะทำให้เขารู้เองพูดจบเขาก็เบิกตากว้างกำหมัดเตรียมจะซ้อมข้าเพื่อสร้างบารมีแต่คาดไม่ถึงว่าข้าจะเพียงพูดขึ้นเบาๆว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าใครเป็นคนรับข้าเข้ามาหากล้าตีข้าเจ้าต้องแย่แน่หมีเหิงได้ยินดังนั้นก็หัวเราะเยาะหือหือขู่ข้าหรือปู่ของเจ้าหมีเหิงคนนี้มาถึงเขตเมืองแร่กรรมกรนี่ได้หรือว่าจะมีเบื้องหลังใหญ่กว่าข้าอีก คือข้าเป็นคนที่ศิษย์พี่หลิวรับเข้ามาด้วยตนเองหากเจ้ากล้าตีข้าก็เท่ากับไม่เคารพศิษย์พี่หลิวหมีเหิงได้ยินดังนั้นสีหน้าก็ตกใจรีบซ่อนความดุร้ายบนใบหน้าทันทีในใจก็รู้สึกเกรงกลัวขึ้นมาบ้าง ที่พูดถึงนี่คือศิษย์น้องคนเดียวของเจ้าสำนักศิษย์พี่หลิวชิงเยี่ยนระดับลมปราณขั้น9หรือเป็นไปไม่ได้คนระดับนั้นรับศิษย์แล้วจะส่งมาที่เขตกันกรนี้ได้อย่างไรมีเหิงขมวดคิ้วเล็กน้อยสงสัยในความจริงของคำพูดนี้ทว่าข้ากลับทำท่าทางมั่นใจเต็มเปี่ยมศิษย์พี่หลิวเป็นศิษย์เอกของเจ้าสำนักหากไม่ใช่เพราะนางรับข้าเข้ามาด้วยตนเองกล้าเอาเรื่องนี้มาโกหกหากแพร่งพรายออกไปข้าจะไม่หาเรื่องตายหรือมีเหิงเห็นว่าคำพูดของข้ามีเหตุผลอยู่บ้างในใจก็อดที่จะเชื่อไม่ได้ถึงจะไม่พอใจแต่เขาก็ยังไม่กล้าทำอะไรบุ่มบามดังนั้นจึงเปลี่ยนสีหน้าทันทีฮิฮิน้องหลินลี่ในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าวต้มหลิงโจวของเจ้าข้าก็ไม่กินแล้วพูดจบเขาก็วางข้าวต้มหลิงโจวของข้าลงแล้วหันไปหยิบชามของเจ้าอ้วนช้าก่อนเสียงของข้าดังขึ้นอีกครั้งอะไรน้องหลินลี่ยังมีอะไรจะพูดอีกหรือมีเหิงในใจเกิดโทสะ แต่ก็ทำได้เพียงอดทนหวังฟู่เป็นน้องชายข้าต่อไปนี้ข้าวต้มหลิงโจวของเขาเจ้าก็ห้ามแย่งหมีเหิงได้ยินดังนั้นหมัดที่คลายออกก็อดไม่ได้ที่จะกำแน่นอีกครั้งไม่คาดคิดว่าข้าจะลุกพรวดขึ้นจ้องมองเขาอย่างดุดันไม่พอใจหรือเจ้าไม่เห็นศิษย์พี่หลิวอยู่ในสายตาหรือคำพูดนี้ทำให้คนรอบข้างหลายคนหันมามองทันทีกล้าได้อย่างไรคนอย่างศิษย์พี่หลิว ข้าเคารพยังไม่ทันเลยถูกคนมากมายจ้องมองหมีเหิงเหงื่อเย็นไหลซึมในใจถึงจะเสียดายข้าวต้มหลิงโจวแต่ก็ทำได้เพียงยอมแพ้ไปก่อนในเมื่อน้องลิลลี่พูดแล้วข้าย่อมต้องไว้หน้าต่อไปนี้ข้าวต้มหลิงโจวของหวังฟู่ข้าจะไม่ยุ่งเกี่ยวก็แล้วกันพูดจบเขาก็กดความโกรธไว้แล้วจากไปอย่างเงียบๆกินข้าวเห็นหมีเหิงถูกขู่จนหนีไปข้าก็ถอนหายใจโล่งอกรีบกินข้าวกับเจ้าอ้วนอย่างตะกรุมตะกรามข้าวต้มหลิงโจวคือข้าวหลิงทำขึ้นไม่ใช่ของธรรมดาสามัญรสชาติดีมากกินเข้าไปในท้องแล้วข้ารู้สึกว่ามีพลังปราณปรากฏขึ้นในร่างกายจำนวนมากประมาณ1 ใน 5ของที่ข้าบำเพ็ญมาทั้งคืนข้าวต้มหลิงโจวชามหนึ่งไม่นานก็กินหมดข้ารู้สึกยังไม่อิ่มยังอยากกินอีกมองไปที่เจ้าอ้วนข้างๆกลับพบว่าชามของเขาสะอาดกว่าหน้าตัวเองเสียอีกแล้วเจ้าหมอนี่ยังเลียก้นชามอย่างเมามัน ราวกับว่าเลียอีก 2-3 ทีจะมีข้าวต้มหลิงโจวโจกออกมาอย่างนั้นข้ามองดูเศษอาหารเล็กน้อยในชามของตัวเองก็ไม่รังเกียจเลียนแบบเจ้าอ้วนเลียตามจนกระทั่งเลียจนไม่เหลือแม้แต่หยดเดียว ทั้งสองคนถึงได้สบายใจออกจากโรงอาหารกลับไปที่กระท่อมไม้จากนั้นใบหน้าของเจ้าอ้วนก็แสดงความขอบคุณออกมาลินลี่วันนี้ต้องขอบคุณเจ้าข้าถึงได้กินข้าวต้มหลิงโจวเต็มชามต่อไปนี้ข้าหวังฟู่ขอยอมรับเจ้าเป็นหัวหน้าจะเชื่อฟังคำสั่งเจ้าทุกอย่างข้ารีบโบกมือไม่ต้องขอบใจ วันนี้ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าช่วย ข้าคงไม่ได้กินข้าวด้วยซ้ำเรื่องเป็นหัวหน้าก็ช่างมันเถอะฮิฮิช่วยหัวหน้าลิ้นเป็นเรื่องสมควรแล้วเจ้าอ้วนเกิดในตระกูลพ่อค้าหน้าหนามากจงใจทำเป็นไม่ได้ยินเรียกหัวหน้าขึ้นมาทันทีข้าเห็นเขายืนกรานก็จนปัญญาทำได้เพียงยอมรับคำเรียกนี้ไม่นานก็ผ่านไปครึ่งเดือนกว่า อยู่ที่นี่10 กว่าวันข้าก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับการบำเพ็ญเซียนคร่าวๆแล้วเข้าใจว่าการบำเพ็ญเซียนต้องมีรากปราณก่อนรากปราณมีทั้งหมด9ระดับยิ่งระดับสูงพรสวรรค์ยิ่งแข็งแกร่งส่วนเจ้าอ้วนก็คือรากปราณธาตุทองเดี่ยวระดับ2ถึงระดับจะไม่สูงแต่ดีที่เป็นรากปราณเดี่ยวดังนั้นจึงถือว่ามีคุณสมบัติปานกลางในอนาคตมีโอกาสเล็กน้อยที่จะบรรลุขั้นสร้างฐานมีอายุไข200 ปีแต่ว่าสำนัก จันเซี่ยวมีศิษย์ระดับลมปราณหลายพันคนผู้ที่สามารถเข้าสู่ขั้นสร้างฐานได้มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นส่วนผู้แข็งแกร่งระดับแก่นทองคำที่อยู่เหนือกว่าขั้นสร้างฐานนั้นว่ากันว่าทั่วทั้งแคว้นเจ้าก็มีเพียงไม่กี่คนคิดถึงตรงนี้ข้าก็อดที่จะสงสัยไม่ได้ไม่รู้ว่าตัวเองมีรากปราณแบบไหนถึงจะยังไม่ได้ ทดสอบรากปราณแต่ความเร็วในการบำเพ็ญของข้าก็ค่อนข้างเร็วคืนนี้บางทีอาจจะทะลวงถึงระดับลมปราณขั้นหนึ่งได้แล้วกระมังจากนั้นข้าก็นั่งขัดสมาธิหลับตาลงเริ่มดูดซับพลังปราณฟ้าดินรอบกายในขณะเดียวกันสำนักจันทร์เซี่ยวเขตสิสายใน หลิวชิงเยียนเพิ่งออกจากถ้ำได้ไม่นานก็เห็นผู้อาวุโสท่าทางสง่างามดุจเซียนเหาะมาชิงเยี่ยนข้าได้ยินว่าเจ้าได้รับสิทธิ์ที่มีพรสวรรค์ น่าทึ่งคนหนึ่งกลับมาเรียนท่านอาจารย์มีเรื่องเช่นนั้นจริงเจ้ากับเมื่อครึ่งเดือนก่อนศิษย์ออกไปข้างนอกบังเอิญพบนางเห็นนางมีรากปราณธาตุไฟเดี่ยวระดับ6ก็เลยพานางกลับมาชื่ออวินจือได้ยินดังนั้นใบหน้าก็แสดงความตื่นเต้นระดับ6แถมยังเป็นรากปราณธาตุไฟเดี่ยวคุณสมบัติดีขนาดนี้เหตุใดเจ้าไม่พานางกลับมาที่ฝ่ายในโดยตรงกลับปล่อยให้นางไปอยู่ในหมู่ศิษย์รับใช้เล่าหลิวชิงเยียนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเสียงก็เบาลงเด็กคนนี้มีฐานะทางโลกเป็นโจรป่า ตอนนั้นเมื่อเห็นศิษย์กลับคิดจะลวนลามศิษย์ดังนั้นจึงคิดจะให้นางไปขัดเกลาจิตใจเสียก่อนไม่ได้ต้นกล้าเซียนเช่นนี้ควรจะอยู่ใกล้ตัวคอยสั่งสอนด้วยตนเองจึงจะดี รอให้ฟ้าสางวันพรุ่งนี้อาจารย์จะไปตามหานางรับนางเป็นศิษย์น้องเจ้าค่ำคืนเงียบสงัดตอนนี้ในกระท่อมไม้เล็กๆข้าดูดซับพลังปราณเพียงพอแล้วเริ่มพยายามโคจรพลังในเส้นลมปราณครบรอบค่อยๆชักนำพลังปราณให้ไหลเวียนไปทั่วเส้นลมปราณในร่างกายผ่านไปประมาณครึ่งชั่วยามข้ารู้สึกเพียงว่าในร่างกายมีเสียงดังสนั่นจากนั้นก็รู้สึกสบายไปทั้งตัวในที่สุดก็ถึงระดับลมปราณขั้นหนึ่งแล้วข้าดีใจสุดขีดกำลังจะเสริมความแข็งแกร่งให้การบำเพ็ญต่อในหัวก็พลันมีเสียงดังสนั่นพร้อมความเจ็บปวดอย่างรุนแรงทำให้ข้าสลบไปทันทีเมื่อฟื้นคืนสติก็พบว่าตัวเองมาอยู่ในมิติปริศนาเบื้องหน้ามีเจดีย์เล็กๆสูงกว่า3 ชือลอยอยู่กลางอากาศนี่มันเจดีย์นี้ข้าคุ้นตาอยู่บ้างในความฝันอันยาวนานของข้าเคยเห็นเงาเจดีย์เล็กๆลางๆพุ่งเข้ามาหาข้าจากที่สูงและนับแต่ นั้นข้าก็ตื่นจากฝันเพียงแต่ไม่คาดคิดว่าเจดีย์นี้จะตามมาด้วยฮิฮิเจ้าหนูในที่สุดพวกเราก็ได้พบกันแล้วตอนนั้นเองเสียงแหบชราพลันดังออกมาจากในเจดีย์ทำเอาข้าตกใจจนตัวสั่นจึงถามอย่างขลาดกลัวว่าท่านเป็นใครเหตุใดข้าจึงมาอยู่ที่นี่เจ้าหนูไม่ต้องตกใจที่นี่คือห้วงทะเลสำนึกของเจ้าข้าคือเศษเสี้ยววิญญาณของปรมาจารย์ฉางเซิงเจดีย์เล็กๆเบื้องหน้าเจ้ามีชื่อว่าเจดีย์หมื่นบรรพกันอมตะเป็นสมบัติวิเศษของข้าแล้วเจ้าเล่ายินดีจะคารวะข้าเป็นอาจารย์หรือไม่ ปรมาจารย์ฉางเซิงผู้นี้แค่ฟังชื่อก็รู้สึกว่ามีที่มาที่ไปยิ่งใหญ่จะมารับคนเล็กๆอย่างข้าเป็นศิษย์ย่อมต้องมีแผนการอะไรบางอย่างดังนั้นข้าจึงระแวดระวังทันทีท่านรับข้าเป็นศิษย์ทำไมหรือคาดไม่ถึงว่าเขาจะหัวเราะออกมาทันที ฮ่าฮ่าพระเจ้าคือรากปราณห้าธาตุที่ข้าตามหามานานหลายปีจึงจะพบเป็นไปไม่ได้รากปราณห้าธาตุเป็นรากปราณไร้ค่าที่มีชื่อเสียงในโลกบำเพ็ญเซียนไม่สามารถบำเพ็ญเพียรได้เลยแต่ข้าใช้เวลาเพียงครึ่งเดือนก็บำเพ็ญถึงระดับลมปราณขั้นหนึ่งความเร็วขนาดนี้เทียบได้กับรากปราณเดี่ยวระดับ6จะเป็นรากปราณห้าธาตุได้อย่างไรมีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ที่เจ้าบำเพ็ญได้เร็วขนาดนี้ก็เพราะข้าใช้สมบัติเจดีย์ส่งพลังปราณให้เจ้าไม่อย่างนั้นด้วยรากปราณห้าธาตุของเจ้าอยากจะถึงระดับลมปราณขั้นหนึ่งอย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาอีกหลายปีเมื่อได้ฟังดังนั้นข้าก็รู้สึกหวั่นไหวเล็กน้อยแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้กล่าวว่าถ้าข้าเป็นรากปราณห้าธาตุจริงๆแล้วศิษย์พี่หลิวจะรับข้าเข้าสำนักทำไมฮิฮิย่อมเป็นเพราะข้าใช้เล่ห์กลเล็กน้อยปลอมแปลงเป็นรากปราณธาตุไฟเดี่ยวระดับ6ทำให้แม่หนูนั่นสนใจอย่างไรเสียรังโจรที่เจ้าเคยอยู่ก่อนหน้านี้พลังปราณมันเบาบางเกินไปมีแต่ในสถานที่ที่พลังปราณหนาแน่นเช่นนี้สมบัติวิเศษของข้าจึงจะสามารถแสดงผลได้หากเจ้ายังไม่เชื่อ ก็ลองหาหินทดสอบมาลองดูด้วยตัวเองถึงตอนนั้นก็จะรู้ว่าคำพูดของข้าจริงหรือเท็จเห็นเขาพูดจาหนักแน่นข้าก็เริ่มจะเชื่อบ้างแล้วเพียงแต่ไม่เข้าใจว่าเหตุใดเขาจึงต้องการรับข้าเป็นศิษย์จึงถามข้อสงสัยในใจออกไป คาดไม่ถึงว่าเขาจะพูดอย่างไม่แยแสคือใครบอกว่ารากปราณห้าธาตุเป็นรากปราณไร้ค่าเล่ารากปราณนี้ในยุคโบราณถือเป็นพลังต่อสู้ระดับสูงสุดได้รับการขนานนามว่าไร้เทียมทานในระดับเดียวกันนึกถึงตอนนั้นข้าแค่ถูกทดสอบว่าเป็นรากปราณห้าธาตุที่ไม่มีระดับก็ทำให้สำนักศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุดต่างๆแย่งชิงกันจนหัวร้างข้างแตกน่าเสียดายที่หลังมหันตภัยฟ้าดินครั้งนั้นพลังปราณน้อยกว่าเดิมมากกลับทำให้รากปราณเดี่ยวที่ในยุคโบราณเป็นเหมือนขยะเพราะต้องการพลังปราณน้อยกว่ากลายเป็นที่รักของโลกบำเพ็ญเซียนในปัจจุบันเป็นเช่นนี้นี่เองฟังจบข้าก็เข้าใจในทันทีแต่ก็อดที่จะกังวลไม่ได้เช่นนั้นตอนนี้พลังปราณฟ้าดินน้อยลงข้าบำเพ็ญไปข้างหลังจะสามารถสร้างฐานได้หรือไม่ปรมาจารย์เศษเสี้ยววิญญาณพูดด้วยน้ำเสียงค่อนข้างภาคภูมิใจคือคนอื่นอาจจะไม่ได้แต่เจ้ามีค่าและเจดีย์หมื่นบรรพกันอมแต่อยู่อย่าว่าแต่สร้างฐานเลยแม้แต่ในอนาคตจะบำเพ็ญจนเป็นเซียนก็ยังมีหวังข้าเคยสร้างวิชาบำเพ็ญสำหรับรากปราณห้าธาตุขึ้นมาโดยเฉพาะด้วยวิชานี้ต่อไปถึงแม้จะไม่มีค่าส่งพลังปราณให้ความเร็วในการบำเพ็ญก็ยังเทียบได้กับรากปราณเดี่ยวระดับหนึ่งเมื่อได้ฟังดังนั้นข้าก็ผิดหวังเล็กน้อยพูดมาตั้งนานสุดท้ายกลับสู้ระดับสองของเจ้าอ้วนไม่ได้ด้วยซ้ำยังไม่พอใจอีกหรือหากไม่มีวิชานี้ด้วยพลังปราณในปัจจุบันรากปราณห้าธาตุบำเพ็ญเพียรได้ถึงหนึ่งใน 10ของรากปราณเดี่ยวระดับหนึ่งก็ดีถมไปแล้วพูดถึงตรงนี้เขาก็หัวเราะออกมาเบาๆฮิฮิเจ้าหนูเจ้าอยากจะเรียนวิชาที่ข้าสร้างขึ้นนี้หรือไม่เรียนสิแน่นอนต้องเรียนข้าไม่ลังเลอีกต่อไปหากข้าเป็นรากปราณห้าธาตุจริงๆ โดยไม่มีวาสนาพิเศษโอกาสที่จะไร้วาสนากับการบำเพ็ญเซียนก็มีสูงมากอยากเรียนก็จงคารวะสมบัติวิเศษของข้าคำนับสักครั้งเจ้าก็คือศิษย์ของข้าแล้วข้ารีบคารวะเจดีย์เล็กๆอย่างนอบน้อมทันทีท่านอาจารย์โปรดรับการคารวะจากศิษย์ด้วยฮิฮิศิษย์รักรีบลุกขึ้นเถอะ เสียงหัวเราะอย่างภาคภูมิใจของผู้อาวุโสดังออกมาจากในเจดีย์เล็กๆในใจเขากำลังถอนหายใจรากปราณห้าถ้าตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบันล้วนหายากยิ่งแม้จะมีก็ล้วนเป็นพวกไม่มีระดับคาดไม่ถึงว่าข้าปรมาจารย์ฉางเซิงตกอับถึงเพียงนี้ยังสามารถหาศิษย์เช่นนี้ได้ ข้าเพิ่งคารวะอาจารย์เสร็จลุกขึ้นก็ทำหน้าหนาขอทันทีในเมื่อข้าคารวะท่านเป็นอาจารย์แล้วเช่นนั้นวิชานั้นสามารถถ่ายทอดให้ข้าได้แล้วใช่หรือไม่ศิษย์รักอย่าเพิ่งรีบร้อนให้ข้าแนะนำวิชาที่ข้าสร้างขึ้นให้เจ้าฟังสักหน่อยก่อนวิชาที่ข้าสร้างขึ้นคือวิชาห้าธาตุยืนยาวตามชื่อเลยก็คือผู้ที่ฝึกวิชานี้จะมีอายุขัยมากกว่าคนในระดับเดียวกันมีชีวิตยืนยาวยิ่งขึ้นอายุขัยที่มากขึ้นเมื่อได้ฟังดังนั้นดวงตาข้าก็เป็นประกายสิ่งที่ข้ากลัวที่สุดก็คือความตายวิชานี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าดึงดูดข้าอย่างมากปรมาจารย์ฉางเซิงเห็นศิษย์สนใจก็หัวเราะหึ่ๆแล้วพูดต่อฝึกวิชาห้าธาตุยืนยาวอายุขัยในแต่ละระดับจะมากกว่าผู้บำเพ็ญในระดับเดียวกันครึ่งหนึ่งเช่นผู้บำเพ็ญระดับลมปราณขั้น9มีอายุขัย120ปีส่วนเจ้าหากบำเพ็ญถึงระดับนี้ก็จะมีอายุขัย180ปีขาดอีกนิดเดียวก็จะทันผู้บำเพ็ญขั้นสร้างฐานแล้วไล่เลียงไปเช่นนี้ผู้บำเพ็ญขั้นแก่นทองคำมีอายุขัย500ปีเจ้าก็จะมีอายุขัย750ปีบำเพ็ญเซียนบำเพ็ญเซียนก็คือแข่งกันว่าใครจะอายุยืนกว่าเมื่อได้ฟังดังนั้นในใจข้าก็ตื่นเต้นอย่างมากพูดด้วยความคาดหวังเต็มเปี่ยมเช่นนั้นท่านอาจารย์วิชาห้าธาตุยืนยาวนี้แนะนำจบแล้วหรือยังสามารถถ่ายทอดให้ข้าได้แล้วใช่หรือไม่มองดูท่าทางร้อนรนของข้าเขาก็ควบคุมเจดีย์เล็กๆสั่นเล็กน้อยก็มีม้วนหนังสัตว์ม้วนหนึ่งลอยออกมาตกอยู่ตรงหน้าข้าศิษย์ รักนี่คือวิชาห้าธาตุยืนยาวเจ้าจงจำมันไว้ก่อนได้ข้ารับคำแล้วเปิดม้วนหนังทันใดนั้นตัวอักษรที่ทรงพลังและมั่นคงก็ปรากฏขึ้นในสายตาซับซ้อนจังนี่มันใช้เส้นลมปราณมากกว่าเคล็ดวิชาลมปราณเสวียนเว่ หลายเท่าถึงความจำข้าจะดีมากแต่การจำสิ่งเหล่านี้ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรประมาณหนึ่งเคอต่อมาข้าถึงได้เก็บม้วนหนังท่านอาจารย์เนื้อหาข้างในข้าจำได้หมดแล้วความจำไม่เลววิชาถ่ายทอดให้เจ้าแล้วแต่อาจารย์ตอนนี้เป็นเพียงเศษเสี้ยววิญญาณ ไม่มีสมบัติติดตัวเจดีย์หมื่นบอลกั้นอมตานี้ก็ถ่ายทอดให้เจ้าด้วยแล้วกันถือว่าเป็นของขวัญรับศิษย์ข้าได้ยินดังนั้นก็ดีใจรีบกล่าวขอบคุณท่านอาจารย์ศิษย์รักอาจารย์จะขอเลือดบริสุทธิ์ของเจ้าหนึ่งหยดเพื่อให้เจดีย์รับเจ้าของกระบวนการจะเจ็บปวดเล็กน้อยเจ้าจงอดทนหน่อยยังไม่ทันที่ข้าจะตอบรับเจดีย์เล็กๆก็ยิงแสงออกมาพุ่งเข้าสู่หน้าอกข้าข้ารู้สึกเพียงว่าหัวใจถูกทะลวงเจ็บปวดอย่างมากโชคดีที่เป็นเพียงครู่เดียวความเจ็บปวดนั้นก็หายไปจากนั้นแสงนั้นก็นำเลือดบริสุทธิ์หนึ่งหยดกลับเข้าไปในเจดีย์ต่อมาข้าก็รู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่ลึกล้ำนี่คือการรับเจ้าของของสมบัติวิเศษมหัศจรรย์จริงๆปรมาจารย์เสียงแหบชราดังขึ้นอีกครั้งเจดีย์หมื่น บรรพการอมตะนี้เดิมทีเป็นสมบัติเซียนแต่เสียหายอย่างหนักในการรบครั้งนั้นจนเสื่อมสภาพกลายเป็นสมบัติวิเศษชั้นยอดถึงแม้พลังโจมตีจะถูกทำลายแต่ก็สามารถช่วยเจ้าบำเพ็ญเพียรได้ได้ยินดังนั้นข้าก็รีบพูดอย่างนอบน้อมขอท่านอาจารย์อธิบายรายละเอียดการใช้สมบัตินี้ด้วยสมบัตินี้มีประโยชน์2อย่าง 1. คือสามารถเร่งความเร็วในการบำเพ็ญเพียรได้ เช่นคนอื่นดูดซับพลังปราณจากหินปราณครึ่งหนึ่งจะสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์แต่หากมีเจดีย์นี้เจ้าก็จะสามารถดูดซับพลังปราณในนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบไม่สูญเสียไปแม้แต่น้อยได้ยินดังนั้นดวงตาข้าก็เป็นประกายนี่มันไม่เท่ากับว่าหินปราณก้อนหนึ่งสามารถใช้แทน2ก้อนได้เลยหรือข้าดีใจมากแต่ก็ยังพูดต่อท่านอาจารย์แล้วประโยชน์อย่างที่2เล่า2ก็คือเปลี่ยนของเสียให้เป็นของดีเจ้าเพียงแค่นำยาเม็ดเติมพลังที่เสียไปแล้วใส่เข้าไปในเจดีย์แล้วให้หินปราณเล็กน้อยก็จะทำให้ยาเม็ดเติมพลังจากยาเสียกลายเป็นยาชั้นเลิศได้ไม่เพียงเท่านั้นนอกจากคุณภาพของยาแล้วยังสามารถเพิ่มคุณภาพของสมุนไพรวิเศษและอาวุธวิเศษได้อีกด้วยแม้แต่ของธรรมดาในโลกมนุษย์ตราบใดที่ให้หินปราณเพียงพอเจดีย์ก็สามารถเปลี่ยนให้เป็นอาวุธวิเศษได้หลังจากเขาอธิบายข้าก็รู้ถึงหน้าที่ทั้งหมดของเจดีย์หมื่นบรรพกาลอมตะแล้วเจดีย์นี้สมกับที่เคยเป็นสมบัติเซียนถึงแม้จะเสื่อมสภาพกลายเป็นสมบัติวิเศษข้าก็อดที่จะตื่นเต้นจนหัวใจเต้นรัวไม่ได้เอาละทั้งหมดนี้ถ่ายทอดให้เจ้าแล้วเศษเสี้ยววิญญาณของอาจารย์ไม่สามารถตื่นอยู่ได้ตลอดต้องหลับไหลเพื่อฟื้นฟูแต่ก่อนจะหลับไหลยังมีเรื่องหนึ่งต้องเตือนเจ้าอาจารย์เดิมทีใช้วิชาลับที่ส่งผลต่อจิตใจ จึงทำให้แม่หนูนั่นจัดเจ้าให้อยู่ในเขตกันก่อนใครจะรู้ว่าเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกคนอื่นรังแก เจ้ากลับดึงแม่หนูนั่นออกมาเป็นเกราะกำบังทำให้เรื่องที่เจ้าเป็นอัจฉริยะแพร่กระจายไปทั่วเกรงว่าอีกไม่นานเรื่องนี้จะถูกเปิดโปง ต้องเตรียมใจไว้ถึงตอนนั้นพวกเขาจะต้องสงสัยแน่ว่าเหตุใดรากปราณห้าธาตุระดับหนึ่งของเจ้าจึงบำเพ็ญได้เร็วขนาดนี้ถึงตอนนั้นเจ้าก็บอกว่าเมื่อ2 ปีก่อนเคยกินผลไม้สีแดงเพลิงชนิดหนึ่งก็พอเช่นนี้แล้วพวกเขาคงจะไม่ขับไล่เจ้าออกจากสำนักพูดจบเสียงของเขาก็หายไป ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ข้าเรียกอยู่หลายครั้งไม่ได้รับการตอบรับก็ทำได้เพียงเลิกราจากนั้นก็มองดูเจดีย์เล็กๆอยู่ครู่หนึ่งในใจพลันคิดอะไรบางอย่างสติก็ออกจากมิติปริศนากลับมาที่เตียงไม้ลืมตาขึ้นรู้สึกว่าเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นนั้นแปลกประหลาดจึงลองสื่อสารกับเจดีย์เล็กๆอีกครั้งก็เข้าสู่มิติเจดีย์ได้อย่างราบรื่นอีกครั้งหลังจากลองซ้ำหลายครั้งข้าถึงได้แน่ใจว่าเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงจากนั้นก็มองดูเจ้าอ้วนที่ยังคงหลับตาบำเพ็ญเพียรอยู่แอบหยิบแก้วน้ำข้างๆขึ้นมาในใจขยับเล็กน้อยแก้วน้ำนั้นก็หายไปจากมือ เข้าไปในเจดีย์เล็กๆเจดีย์นี้ นอกจากประโยชน์2อย่างที่ท่านอาจารย์บอกแล้วยังสามารถใช้เป็นที่เก็บของได้อีกด้วยต่อไปนี้หากมีของสำคัญก็สามารถใส่เข้าไปได้คิดแล้วข้าก็นำแก้วน้ำนั้นออกมาวางไว้ที่เดิมความคิดก็ดึงกลับมาจากเจดีย์เล็กๆคิดว่าตัวเองเป็นรากปราณห้าธาตุระดับหนึ่งจริงๆก็อดไม่ได้ที่จะนั่งขัดสมาธิหลับตาโคจรเคล็ดวิชาลมปราณเสวียนเว่เหมือนเช่นเคยแน่นอนว่าเมื่อไม่มีท่านอาจารย์ส่งพลังปราณให้ข้ารู้สึกว่าการบำเพ็ญตอนนี้ช้ากว่าเดิมอย่างน้อย30เท่าหากบำเพ็ญด้วยความเร็วเช่นนี้ต่อไป คาดว่าจนตายก็คงไม่มีหวังสร้างฐาน ดังนั้นข้าจึงไม่โคจรเคล็ดวิชาลมปราณเสวียนเว่อีกต่อไป แต่เริ่มชักนำพลังปราณตามวิธีการของวิชาห้าธาตุยืนยาว ในเส้นลมปราณที่กำหนดในร่างกายเพียงแต่วิชานี้ เกี่ยวข้องกับเส้นลมปราณที่ซับซ้อนมาก และเมื่อพลังปราณไหลเข้าสู่เส้นลมปราณบางเส้นก็จะมีความรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกฉีกขาด ข้าทำได้เพียงกัดฟันบำเพ็ญเพียรต่อไป จนกระทั่งท้องฟ้าข้างนอกเริ่มสางข้าถึงได้โคจรพลังครบรอบในร่างกายสำเร็จไม่เลว ความเร็วในการบำเพ็ญที่เดิมทีช้าลงเกือบ30 เท่าด้วยวิชา นี้กลับช้ากว่าตอนที่ท่านอาจารย์ส่งพลังปราณให้เพียง 6-7 เท่าเทียบได้กับความเร็วในการบำเพ็ญของรากปราณเดี่ยว ระดับหนึ่งหืมหัวหน้าท่านทะลวงระดับลมปราณขั้นหนึ่งแล้ว หรือก่อนหน้านี้ข้าเคยบอกเจ้าอ้วนว่าอีกไม่กี่วันจะทะลวงได้ ดังนั้นเช้าตรู่เขาก็ถามด้วยความเป็นห่วงทะลวงแล้วฮิฮิหัวหน้าสมกับที่เป็นศิษย์อัจฉริยะที่ศิษย์พี่หลิว รับเข้ามาเก่งจริงๆ เจ้าอ้วนใบหน้าเต็มไปด้วยความอิจฉา แต่ใบหน้าข้ากลับแสดงความไม่เป็นธรรมชาติ แท้จริงแล้วข้าเป็นเพียงรากปราณห้าธาตุระดับหนึ่งไม่รู้ว่าหากเจ้าอ้วนรู้แล้วจะยังเต็มใจเรียกข้าว่าหัวหน้าหรือไม่ จากนั้นทั้งสองก็คุยกันแล้วเดินออกจากกระท่อมไปยังเหมือง แร่หลิงคว้างรับเครื่องมือแล้วเข้าไปในถ้ำแร่อีกครั้งข้าเหวี่ยงจอบเหล็กในมือ พบว่าพละกำลังมากกว่าเดิมอย่างน้อย3 เท่า ส่วนความเร็วในการขุดแร่ก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เพียง2ชั่วยามก็ขุดแร่เหล็กจิตวิญญาณได้5จินนี่ทำให้เจ้าอ้วนที่อยู่ไม่ไกลมองด้วยความชื่นชม หัวหน้าท่านนี่มันแข็งแกร่งเกินไปแล้วแม้แต่หมีเหิงที่ใกล้จะถึงขั้น2แล้วความเร็วก็ยังสู้ท่านไม่ได้ เลยฮิฮิก็แค่ธรรมดาพอใช้ได้ค่ายิ้มอย่างถ่อมตน ในใจกลับตื่นเต้นอย่างมากนึกถึงคำพูดของท่านอาจารย์ที่ว่ารากปราณห้าธาตุไร้เทียมทานในระดับเดียวกันเป็นความจริงข้าดีใจ แต่ใบหน้ากลับไม่แสดงความหยิ่งผยอง ยิ้มให้เจ้าอ้วนแล้วพูดว่าขยันขุดแร่เถอะ วันนี้พวกเราพยายามกินข้าวต้มหลิงโจวให้มากขึ้นหน่อยคาดไม่ถึงว่าขณะที่ข้ากำลังตั้งใจขุดแร่ศิษย์ฝ่ายนอกทุกคนในถ้ำพลันคุกเข่าลงกับพื้นคานวะคารวะท่านเจ้าสำนักศิษย์พี่หลิวเพียงเห็นผู้อาวุโสใบหน้ายิ้มแย้มเดินเข้ามาพร้อมกับหลิวชิงเยียนและศิษย์อีกหลายคนพวกเจ้าลุกขึ้นเถอะไม่ต้องคานวะเมื่อให้ทุกคนลุกขึ้นแล้วเขาก็ถามอย่างร้อนรนชิงเยียนใครคือศิษย์ที่มีรากปราณธาตุไฟเดี่ยวระดับ6คนนั้นหลิวชิงเยียนได้ยินดังนั้นก็ยื่นมือหยกออกไปชี้ไปข้างหน้าก็คือเขานั่นเองทันใดนั้นทุกคนในถ้ำก็มองมาที่ข้ามาเร็วจังถูกทุกคนจับจ้องข้าไม่มีความสุขกลับรู้สึกเหมือนหนามยอกอกบนตัวเขามีพลังปราณธาตุไฟหนาแน่นมากหืมเร็วขนาดนี้ก็ถึงระดับลมปราณขั้นหนึ่งแล้วเด็กคนนี้ไม่เลวท่านเจ้าสำนัก ชื่ออวินจือดวงตาเป็นประกายใบหน้าไม่อาจปิดบังความยินดีได้อัจฉริยะเช่นนี้นี่คือสวรรค์โปรดสำนักจันเซี่ยวของเราแล้วจากนั้นก็เห็นร่างเขาวูบไหวปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าข้าในพริบตาเด็กดีมาเร็ววางมือลงบนหินทดสอบนี่สิมองดูท่าทางคาดหวังของชายชราตรงหน้าข้ารู้สึกเพียงว่าหนังหัวชาไปหมดแผ่นหลังเต็มไปด้วยเหงื่อเย็นแต่ตอนนี้มีคนมากมายก็หลบไม่พ้นทำได้เพียงแข็งใจยื่นมือไปวางครู่ต่อมาบนหินก็ปรากฏแสงแห่งรากปราณห้าธาตุใบหน้าแก่ๆของชื่ออวินจือพลันแข็งค้างเป็นไปไม่ได้เห็นได้ชัดว่าจากกลิ่นอายที่แผ่ออกมาเป็นรากปราณธาตุไฟเดี่ยวระดับ6ส่วนใบหน้าของหลิวชิงเยียนก็เต็มไปด้วยความไม่เชื่อเหตุใดจึงเป็นเพียงรากปราณห้าธาตุระดับหนึ่งหรือว่าการทดสอบมีปัญหาชื่ออวินจือไม่ยอมแพ้หยิบก้อนใหม่มาทดสอบอีกครั้งแต่ผลลัพธ์ก็ยังคงเป็นแสงห้าสีหรือว่าข้ากับชิงเยียนดูผิดไปชื่ออวินจือสีหน้าดูไม่ได้อย่างมากยอมรับความจริงไม่ได้ข้าทดสอบอีกหลายครั้งก็ยังได้ผลลัพธ์เช่นเดิมเมื่อสงบสติอารมณ์ได้แล้วในหัวเขาก็เกิดการคาดเดาบางอย่างขึ้นมา จากนั้นก็จับข้อมือข้าไว้ปล่อยพลังปราณสายหนึ่งเข้าไปตรวจสอบในเส้นลมปราณประมาณหนึ่งเคอต่อมาเขาถึงได้มองข้าอย่างเฉียบคมแล้วถามว่าก่อนหน้านี้เจ้าเคยกินผลไม้อะไรแปลกๆหรือไม่เรียนท่านเจ้าสำนักสายตาของชายชราเหมือนภูเขาลูกใหญ่กดทับลงมาทำให้ข้าตื่นเต้นจนหายใจแทบไม่ออกข้าเคยพบบนภูเขาลูกหนึ่งมีผลไม้สีแดงเพลิงที่หอมมากตอนนั้นทั้งหิวทั้งกระหายอดใจไม่ไหวก็เลยเด็ดมากินเสียของเปล่าๆยังไม่ทันที่ข้าจะพูดจบชื่ออวินจือก็ตะโกนลั่นผลไม้หลิงนี้ต้องเป็นสมบัติล้ำค่าธาตุไฟแน่ๆกลับถูกคนที่มีรากปราณห้าธาตุกินเข้าไปช่างเป็นการเสียของโดยใช่เหตุจริงๆหากให้ผู้มีพรสวรรค์รากปราณธาตุไฟเดี๋ยวกินจะดีสักเพียงไหนเฮ้อเสียดายจริงๆมองดูชื่ออวินจือที่ค่อยๆคลุมคลั่งในใจข้าก็ทุกข์ทรมานอย่างมากกลัวว่าชายชราคนนี้จะคิดสั้นตบข้าตายด้วยฝ่ามือเดียว